เคสคนไข้นะครับ แก้ไขจมูก open นะครับ เทคนิคซี่โครงตัวเองนะครับ เสริมจมูกมาแล้ว สอง ครั้งด้วยกันนะครับ ก็เป็นการทำ close สองครั้ง ซึ่งปัญหาของบริเวณหน้าตรงเลยจะเห็นว่าจมูกเนี่ยเห็นเห็นรูจมูกจากหน้าตรงครับ ซึ่งแบบนี้แปลได้ว่าคนไข้เนี่ยถ้าเกิดดูด้านข้างเนี่ยจะเห็นเลยว่าจมูกสั้นหดรั้งอย่างแน่นอน ภาพด้านข้างนะครับ ว่า สั้นเนี่ยดูยังไงมุมระหว่างจมูกและปากและปากเนี่ยเป็นมุมเปิดขึ้นมันดูจมูกแหงนนะครับ สั้นแล้วก็ปลายเนี่ยแหลมมากนะครับตรงนี้เกิดจากตัวซิลิโคนครับที่ดันปลายนะไม่ใช่ซิลิโคนเดิมครับซิลิโคนเดิมเนี่ยหัวเล็กมากให้ก็เลย request ว่าอยากได้ไม่อยากได้ปลายแหลมนะอยากได้เป็นปลายดูมนมนละมุนละมุนนิดนึงนะครับร่วมกับต้องการยืดปลายนะครับให้ถึงให้ไกลขึ้นนะครับผมใช้เทคนิคเป็น open นะครับซี่โครงตัวเองนะครับเคสนี้เนี่ยบริเวณสันนะครับเราใช้เป็นตัว Gore-Tex นะครับร่วมกับบริเวณปลายเนี่ยเราตั้งเสานะครับ ขึ้นมาใช้ซี่โครงตัวเองนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ซี่โครงชิ้นเล็กๆนะครับ เป็นกระดูกอ่อน graft ตัวเอง ซ้อนเป็นชั้นๆแล้วหุ้มด้วยเนื้อเยื่อบริเวณช่องอกของเราเนี่ยครับ เราวางไปทำให้ได้ปลายมนนะครับ ตรงนี้เนี่ยค่อยๆไล่เพิ่ม volume บริเวณหัวตาอีกนิดนึงค่อยๆไล่ slope ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคนไข้ก็ได้ทรงที่ reference มาเนี่ยค่อนข้างตรงนะครับ